สวัสดีครับพบกับผมอโณทัยฟาร์มคือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับจะพามาเบิ่ง ล็อกผสมนะครับ แบบ งบประหยัดครับนี่ ล็อกผสมแบบงบประหยัดนะครับนี่ใส่ไม้ไผ่เฮ็ดเอานะครับ นี่นะครับ ล็อกผสมแบบ ประหยัดครับใส่ไม้ไผ่เฮ็ดเอานะครับ ไม้ไผ่แหน่แล้วก็ ผ้าสแลมดำนะครับนี่ อ้อมอยู่เทิงนะครับ ตัวนี้ผมเอาตัวเก่านะครับมาใส่ ก็ สังกะสีก็ ตัวเก่านะครับ นี่ สังกะสีก็ตัวเก่า เฮ็ดอยู่หลังคอกงัวนะครับ นี่นะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์มัน หลุดออกจากซุ้มตีกันนะครับนี่ ผมกำลังเฮ็ดแล้วเมื่อวานนะครับ ล็อกผสม สองล็อกนะครับผมทางพุ่นล็อกหนึ่งนะครับ ตัวแม่ ก็เป็นสายสอมีสุวรรณกับโกเซมนะครับ สีแดงนี่เป็นสายโกเซมนะครับ สีดำนี่เป็นสายสอมีสุวรรณนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวผู้นะครับ เป็นสาย เยี่ยแสนนะครับ นะครับ ง่ายๆครับผมเฮ็ดง่ายๆนะครับงบประหยัดนะครับ นี่นะครับจะพาไปเบิ่งอีกล็อกหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ไม้ไผ่นะครับ ตีใส่ทั้งขางนะครับ ครับ นี่เบิ่งอีกล็อกหนึ่งนะครับนี่เป็นล็อก อ่า กรงหมาเก่านะครับนี่ กรงหมาเก่า ก็เพิ่งเสร็จเมื่อวานนะครับ ใส่สแลมเก่านะครับ เก่า นี่นะครับ ตัวแม่ก็ เป็นสายสอมีสุวรรณนะครับ ตัวผู้ก็เป็น สาย ของอาลาดินนะครับ สายมหานครนะครับผม ตัวแม่ก็เป็น เยี่ยมุสดำ เยี่ยคุณสั่งสายลมนะครับนี่ เมื่อวานนะมันหลุดตีกันนะครับ หลุดตีกันในซุ่มนะครับ กับตัวเยี่ยวหันนะครับ ตัวนี้สวยครับ ตีแม่นทั้งคู่ครับผม ไก่ซุ่มนี่ เฮ็ดง่ายๆครับผมนี่ นี่นะครับ เป็นกรงหมาเก่านะครับ ผมก็ เอามาเฮ็ดใหม่นะครับเฮ็ดเหลียวเมื่อวานนะครับ กำลังไข่นะครับ ครับผม สแลมเก่ามาเฮ็ดนะครับ นี่นะครับพ่อพันธุ์ ตัวนี้ผมซื้อ มาแบบมีตำหนินะครับ เอามาเฮ็ดสายนะครับผม แต่ว่าเตะเบิ่งนะครับโคตรแม่นเลยครับไอ้ตัวนี้ ตีหักดีครับ นี่นะครับผม ตัวนี้ก็ข้อนอนทึ่งๆนะครับพี่ เอากรงหมาเก่ามาเฮ็ดนะครับนี่ ก็ ประหยัดไปอีกนะครับผม นี่ครับผม พ่อแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้ผมผสมไว้ข้างนอกนะครับ ผมรีดน้ำเชื้อผสมที่แรกก็ ไข่ได้สามหน่วยนะครับ ผมก็เลยเอา ไก่แม่มันบ่ค่อยหลายนะครับก็ มันเลี้ยงลูกมานำนะครับก็ มีไก่แม่ตัวนี้มันขึ้นนะครับผมก็ผสมน้ำเชื้อเอาที่แรก ก็ ยามมันเฮ็ดคอกไก่นะครับก็เลย ก็เลยแบบว่า สมเทียมไปก่อนนะครับปล่อยไก่แม่ทางนอก สมเทียมเอาสมเทียมเอานะครับ สามหน่วยนะครับ งามครับพ่อพันธุ์ตัวนี้งามครับ สายมหานครนะครับผม สวยมากครับ หลุดตีกันครับเมื่อวาน นี่ อ่า เป็นเฮ็ดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นี่เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับ แต่ถ้าบ่มีคอกหมาเก่านะครับก็จั่งซี้ก็ได้ครับผมนี่ ไม้ไผ่นะครับ ตีแอ้มทั้งใต้นะครับ ตัวนี้ก็กันหมาได้ดีคือกันครับ หมามันดื้อครับแถวนี้ กินไก่น้อยผมไปสามสิบกว่าตัวแล้ว สิเฮ็ดไว้อีกนะครับ เฮ็ดไว้ทางข้างนะครับ เฮ็ดล็อกผสมจักสิบล็อกก่อนนะครับ ผสมหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ผสมน้ำเชื้อเอานะครับผม รีดน้ำเชื้อผสมเอา นี่ครับผม ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมนำแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับ มีคลิปเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับคนทุนน้อยนะครับ งบน้อยที่จะสร้างล็อกผสมนะครับ นี่แบบนี้เลยครับ ดีครับผม ไปซื้อสังกะสีเก่ามาก็เฮ็ดได้นะครับ ตัวใดมีหม้องรั่วนะครับก็อุดรูไว้นะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับผม